นะปล่อยซิ
บอกมาเลยว่าของอยู่ที่ไหนก็ไม่ยอมบอกอะจะพูดไหม พูดมา
โอ้พระเจ้า
อะไรล่ะพระเจ้า
ใจเย็นนะ
เฮ้ยนี่
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
ปล่อยเขาดีกว่านะปล่อยเขาใจเย็นไว้ใจเย็น
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรนะ
ไปพ้นจากกูนะเว้ย ไม่งั้นมึงตายแน่ รู้ไหมเมสันได้ยินไหม ไอ้หน้าตัวเมียมึงต้องตายแน่
บ้าจริง ฉันไม่น่าทำเขาเลย
ใช่นายพูดถูกเพราะว่านายไม่ควรทำเลยอ่ะฉันอยู่ในตำแหน่งที่สู้เขาได้ฉันสยบเขาแน่
นายจัดการได้เหรอ เอาละ
นายมันบ้าดูคางฉันสิบวมไปหมดเลยอ่ะ
ใช่มันบวมแล้ว
อะ
พวกนายต่อยกันทำไมอ่ะ
ก็เรื่องเก่าๆเดิมๆนั่นแหละ
อะไรเหรอ
ไอ้บ้าเนี่ยมันดึงฉันออกจากเตียงมันกำลังเมายาเต็มที่แล้วก็หาว่าฉันขโมยยาของมันไปมันก็เริ่มอัดฉันที่ใบหน้า มันมีความสุขมากในการกระทืบฉันนะนะนี่นายก็รู้ดีนะมันเข้ามาถามฉันว่ายาของฉันหายไปไหนฉันบอกว่าฉันไม่ได้เอายาของนายไปอยู่ห่างๆฉันนะ แบบ นี่ฉันเกลียดไอ้บ้านั่นจังเลย
ขอโทษนะเอ็ดดี้ แย่จัง
ขอเตือนนายก่อนนะนายควรจะระวังตัวไว้มันต้องโมโหนายแน่ๆเลยฉันไม่อยากเห็นนายเป็นอะไรไป
ขอบใจ ฉันดูแลตัวเองได้นะเพื่อน
ฉันพูดจริงนะ นายจากที่นี่ไปนานมากอะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเปลี่ยนไปเยอะ
เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ
บ่ายสี่โมงตรงเวลาเป๊ะเลย
หมายความว่าไง
เป็นคนโบกรถไฟอ่ะ
ใครอ่ะ
สองปีที่แล้วเมียของเขาขับรถมาติดอยู่บนทางรถไฟ และในขณะนั้นก็มีรถไฟวิ่งเข้ามาชนรถที่เมียเขานั่งอยู่จนเละเทะไปหมดเลยแล้วเมียเขาก็เสียชีวิตไปแล้วทุกๆวันเนี่ยเขามายืนอยู่ตรงนี้เขาคงจะทำใจไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากนะไปกันดีกว่าปะ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> มาทำอะไรอ่ะ
ฉันกำลังจะไปบ้านเธอพอดี
เหรอ
ฉันแค่อยากจะเจอเธอ
โน น่ารักจัง เธอคงคิดว่าฉันโง่มากที่พยายามวาดไอเนี่ย ฉันก็แค่จะ
เปล่านะ ไม่เลย
<laughs>